คำถามสุดท้ายสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ถามว่า ค่าเงินบาทที่อ่อนมีผลต่อกำไรของธนาคารไหมคะ
อ๋อ ถ้าตรงๆนะครับ ไม่น่ามีนะครับ ตรงๆไม่น่ามีนะครับ แต่จะมีบ้างนิดหน่อย เพราะว่า ในเคสที่ <coughs> ลงเอ้ยธนาคารนั้นเองเนี่ยอาจจะมี ไปลงทุนในตราสารเงินต่างประเทศบ้าง
อ๋อ
อืมก็อาจจะมีบ้าง มีบ้างบางส่วนครับ โดย nature คือทุกๆธนาคารอ่ะเขาต้องเขาต้องเขาเรียกว่าทำอะไรวะ เขาเรียกว่ามีการกระจายความเสี่ยงอะครับเพราะตัวธนาคารเองเขาจะมีการเออเขาเรียกว่าโอนเงินใช่ไหมโอนเงินถอนเงินอะไรพวกนี้ต่างประเทศด้วยอยู่แล้วนึกออกไหมฮะมีการกู้เงินด้วยนะ
อืม
มีการกู้เงินให้กู้เงินอะไรเงี้ยมันมีธุรกรรมพวกนี้อยู่แล้วนะครับงั้นเขาก็จะมีการลงทุนไว้บ้าง มีลงทุนบ้าง แต่รู้สึกว่าสัดส่วนจะไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับแบบ ไม่แบบมหาศาลเลยไม่ไม่ขนาดนั้น
อืมไอ้ที่จะมีเต็มๆคือดอกเบี้ยต่างหาก
นิดหน่อย ใช่ถูกต้อง อันนี้เต็มกว่าเยอะ
แต่อย่างที่คุยไปแล้วว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นธนาคารก็ได้ประโยชน์ไป
ได้ประโยชน์ แน่นอน
อืม
มีผลทางอ้อมมากๆอ่ะ เงินอ่อนอ่ะ
ครับ
ครับ